ลมแรงอะไรขนาดนี้ สระผมมาก็คือมาเป่าที่นี่ได้เลย อาหารคลีนใช่ไหมเพื่อน
ใช่
กินที่คลีน
คลีนมาก คลีนถึงชีวิต
คุ้มค่าคุ้มราคา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Chonlada มาแชร์ by CHONLADA Channel อีกแล้วนะคะ เป็นแบบ weekend vlog แล้วกันเนาะจะพาเพื่อนของเรานะคะ ไป ดูสถานที่ทำงานใหม่ของนางเนาะ เนื่องจากว่านางอ่ะ ไม่ได้เข้าเมืองมาเป็นเวลานานมาก เพราะว่าทำงานอยู่โซนปทุมนี่แหละ ก็เอามาเป็นคอนเทนต์ได้เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีคูคตนะคะ เดี๋ยวกำลังจะรอนางแล้วก็เดินทางพร้อมกัน แล้ววันนี้จะมีกิจกรรมอะไรที่เราไปทำกับเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันเลย ดูลมนะทุกคน ลมแรงอะไรขนาดนี้ สระผมมาก็คือมาเป่าที่นี่ได้เลยนะคะ จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าทำไมวันนี้ใส่สีเขียวนี้มาอ่าเมื่อวานเว้ยต้องไปประสานงานลูกค้าสองเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ใส่เสื้อสีแดงไป ซึ่งทางหัวหน้าเขาชอบส่งแบบว่าสีเสื้อมงคลประจำวันมา คุณหมอรถจิ๊บอะไรชนจิตติงเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วเราก็แบบลองคูอะว่าแบบว่าถ้าเราไม่ใส่เสื้อตามเขา มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าเมื่อวานอะงานคือแบบว่าโคตรวุ่นวายโคตรแบบโคตรสับสนโคตรเตี้ยเมื่อวานอะจริงๆไปดูว่าเฮ้ยวันนี้กูใส่เสื้ออะไรมาวะสีแดง แล้วก็ไปดูในคัมภีร์ของหมอนคุณหมอนรถจิ๊บสีอะไรแม่นวุ่นวายเป็นสีแดงจริงๆเว้ยแม่งแบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าแบบ <laughs> เจอกับตัวจริงๆวันนี้คือของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบใช่ปะสีเขียวจะเป็นสีที่แบบเดี๋ยวแปะให้ดูปึ้ง มันจะเป็นสีที่แบบว่ามงคลในหลายๆด้านทั้งเรื่องการอะไรอาจารย์โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจใส่สีเขียวมาเดี๋ยวนี้แล้วนี่เป็นสีเขียวตัวเดียวที่เรามีเว้ยก็กลายเป็นแบบว่าใส่เสื้อสงกรานต์ไปเลยจ้ะ ตอนนี้เราถึงสถานที่ที่เรามาแล้วนะคะนั่นก็คือที่ อาคารสาทรธานีนะคะ ที่ทำงานใหม่ของเพื่อนเรา รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
เฉยๆค่ะ
<laughs> ตอแหลสุด สรุปแล้วเรามาอยู่กันที่ร้าน Just Another Cup ซอยสิบอาทรซอยสิบ
สาธุ
คนเยอะเกินไป
มาก อืม
เราก็เลยเสียงดังไม่ได้ ข้างล่างก็จะมีนักศึกษาแพทย์มานั่ง
กินร้านไฮโซ
มานั่งติวกันนะคะ เมนูอาหารที่นี่ก็จะแบบโหดๆนั่งเวลานิดนึงนะคะเป็นแบบว่าไฮโซ
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพที่นี่ร้านน่ารักค่ะมีสองชั้น ไม่รู้ชั้นสามขึ้นได้เปล่าโต๊ะนั่งก็มีมากพอสมควร แอร์ก็เย็นกำลังดี อาหารก็จะเป็นอาหารคลีน คลีนมาก คลีนกระเป๋าเงินด้วย รสชาติดีไหม คุ้มค่าคุ้มราคา อันนี้ร้อยยี่สิบ อันนี้สองร้อยสี่สิบ อันนี้น่าจะร้อยยี่สิบ อันนู้นก็ประมาณร้อยยี่สิบ โอเค เราจะเริ่มกินกันแล้วนะคะ อาหารคลีนใช่ไหมเพื่อน
ใช่
กินที่คลีน
คลีนมาก คลีนถึงชีวิต
สรุปค่าใช้จ่ายกันหน่อยนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทนะคะ
เบา
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคุณภาพ
ๆโอเค ค่ะ
ของวัตถุดิบ แล้วก็เมนูที่เราสั่งมาหนึ่งคืออร่อย
อืม
สองคือ
คลีน
มันอาหารคลีนอ่ะ แล้วก็วัตถุดิบเขาดีนะ
ใช่
คือรู้สึกว่าแบบขนาดแค่กล้วยรู้สึกว่าเออกูกินกล้วยแพง ที่เราสั่งบานอฟฟี่กับอาซาอิเบอร์รี่นะคือดี
ดี
พอได้ชิมอาหารหนึ่งคำรู้สึกว่าแบบเออ มันคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไป
โอเค
เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าแพงไม่ได้นะจ๊ะ
ก็ต้องกินให้
My hometown girl. I got a girl. A B C D.